ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นักเคมีชื่อสเปนเซอร์ซิลเวอร์ทำงานให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง หน้าที่ของเขาคือการสร้างกาวชนิดใหม่ที่แข็งแรงและทรงพลัง มันควรเป็นอะไรที่ดีกว่ากาวที่มีอยู่ตอนนั้นมากๆ หลังจากทดลองมาหลายครั้ง สเปนเซอร์ได้สร้างกาวที่ติดทน แต่ลอกออกได้ง่ายเช่นกัน ในตอนนั้นเขาอาจรู้สึกเหมือนล้มเหลว แต่เขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของกระดาษเหนียวไปตลอดกาล เขาคิดค้นโพสต์อิทขึ้นมา คอนเฟลกถูกสร้างขึ้นโดยบังเอิญเช่นกัน ดรเคลล็อกทดลองกับธัญพืชหลายชนิด มันอาจดูคลุมเครือเล็กน้อย เมื่อต้องระบุช่วงเวลาที่ชัดเจนว่าคอนเฟลกของเคลล็อกถูกคิดค้นตอนไหน สมาชิกในครอบครัวและพนักงานสถานส่งเสริมสุขภาพหลายคน ได้อ้างสิทธิ์ในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ ตามประวัติของบริษัทในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด แป้งซีเรียลที่ทำจากข้าวสาลีชุดหนึ่ง ถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ได้ตั้งใจเป็นเวลานาน ส่งผลให้แป้งถูกหมัก จากนั้นแป้งถูกรีดเป็นแผ่นบางๆแล้วอบ แป้งที่ขึ้นราเล็กน้อย ทำให้เกิดเกล็ดบางๆขนาดใหญ่ที่กรอบและอร่อย เมื่อเวลาผ่านไป มีการค้นพบว่าข้าวโพดมีเกล็ดที่กรอบกว่า เมื่อเทียบกับข้าวสาลี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า บริษัทของวิลได้ผลิตคอนเฟลกถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กล่องต่อวัน เครื่องใช้ในครัวบางอย่างก็ถูกสร้างขึ้นโดยบังเอิญเช่นกัน เพอร์ซี่ สเปนเซอร์ เป็นวิศวกรที่ทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์เรดาร์ วันธรรมดาวันหนึ่ง ขณะที่เขาทำงาน เขาบังเอิญเก็บช็อกโกแลตแท่งไว้ในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ต เมื่อถึงจุดหนึ่งมันเริ่มละลาย นั่นทำให้เขาคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ไมโครเวฟที่มาจากแมกนีตรอนของเรดาร์ทำให้เกิดสิ่งนี้ เพื่อทดสอบทฤษฎีของเขา เขาเตรียมเมล็ดข้าวโพดมาจำนวนหนึ่ง และดูเมล็ดข้าวโพดแตกทีละเมล็ด ในเวลาไม่นาน เพอร์ซี่ก็ได้คิดค้นไมโครเวฟเครื่องแรกซึ่งออกขายในตลาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากที่ช็อกโกแลตแท่งละลายนำไปสู่การประดิษฐ์ที่ปฏิวัติวงการทำอาหารได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด มีนักเคมีคนหนึ่งชื่อรอยพลันเกต เขาพยายามพัฒนาสารทำความเย็นชนิดใหม่ มีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ขณะที่เขากำลังง่วนอยู่กับแก๊ส เขาสังเกตเห็นว่ามันกลายเป็นสารของแข็งคล้ายขี้ผึ้ง เรื่องบังเอิญครั้งนั้นนำไปสู่การสร้างโพลีเตตราฟลูออโรเอทิลีน หรือที่เราเรียกกันว่าเทฟลอน เราต้องขอบคุณเขาสำหรับกระทะทำอาหารนะ แต่จริงๆแล้ววัสดุนี้ถูกใช้แพร่หลายในอุตสาหกรรมต่างๆ ผมหมายถึงมันถึงขั้นถูกนำไปใช้ในสารเคลือบป้องกันยานอวกาศด้วย การค้นพบครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์สองคนสามารถแยกอินซูลินออกจากตับอ่อนของสุนัขได้ นี่เป็นจุดเปลี่ยนในการรักษาโรคเบาหวาน ปัญหานี้เกิดขึ้นมายาวนานกว่า สามพัน ปี บันทึกแรกที่สุดที่เรามีนั้นอยู่ในต้นฉบับปาปิรุสจาก หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องอินซูลินและตับอ่อนกัน ในศตวรรษที่ สิบเก้า มีการทดลองเพื่อเอาตับอ่อนทั้งชิ้นออกจากสุนัข สุนัขเหล่านี้เป็นโรคเบาหวานขั้นรุนแรงเช่นเดียวกับมนุษย์ เป็นเรื่องน่าประหลาดใจ เพราะในเวลานั้นนักวิทยาศาสตร์คิดว่าตับอ่อนไม่ได้เกี่ยวข้องมากนักกับโรคเบาหวาน ในขณะเดียวกัน ยาปฏิชีวนะชนิดแรกของโลกก็เกิดขึ้นโดยบังเอิญเช่นกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง นักแบคทีเรียวิทยากลับมาจากการพักร้อน เขาตระหนักได้ว่าเขาลืมทำความสะอาดจานหนึ่งใบที่เขาใช้ในห้องทดลอง เขาจึงพบราที่ขึ้นบนจานที่ถูกลืมล้างนั้น กลับกลายเป็นว่าราปนเปื้อนในจานนั้นเกิดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ดูมันใกล้ๆ เขาสังเกตเห็นว่าบริเวณรอบๆเชื้อรานั้นปราศจากแบคทีเรียโดยสิ้นเชิง เขาตั้งชื่อสิ่งที่ค้นพบว่าเพนิซิลิน เพื่ออ้างอิงตามเชื้อราเพนิซิเลียม ปัจจุบันนี้เพนิซิลินถือเป็นยาปฏิชีวนะที่ใช้กันมากที่สุดในโลก เภสัชกรชื่อจอห์นวอลเกอร์กำลังทำการทดลองทางเคมี เผลอขูดสิ่งที่เคลือบบนแท่งไม้ออกโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาประหลาดใจมากที่ไม้นั้นลุกเป็นไฟ สิ่งนี้จุดประกายความคิดในหัววอลเกอร์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เขาเริ่มขายไม้ขีดไฟที่ร้านขายยาของเขา ไม้ขีดไฟของวอลเกอร์เป็นแท่งกระดาษแข็ง เคลือบด้วยโพแทสเซียมคลอเรตและแอนติโมนีซัลไฟด์ พวกมันจะติดไฟเมื่อถูกเสียดสีกับกระดาษทราย สิ่งประดิษฐ์ของวอลเกอร์ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว แต่เขาตัดสินใจพลาดไป เขาไม่ได้จดสิทธิบัตรมัน ด้วยเหตุนี้คนอื่นๆจึงลอกการออกแบบของเขา และเริ่มขายไม้ขีดไฟเวอร์ชั่นของตัวเอง ต่อมาสิ่งเหล่านี้บดบังบทบาทของเขาในฐานะนักประดิษฐ์คนแรก น่าเศร้าในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาไม่ได้รับการยอมรับในฐานะผู้สร้างไม้ขีดไฟคนแรก สิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญอาจมีขนาดเล็กเท่ากล่องไม้ขีดไฟ ในขณะที่สิ่งประดิษฐ์อื่นๆอาจมีขนาดใหญ่เท่ากับเรือก็ได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ใกล้เมืองคาชทางตอนใต้ของตุรกี นักดำน้ำเก็บฟองน้ำคนหนึ่ง ได้บังเอิญพบกับบางสิ่งที่เหลือเชื่อ มันเป็นซากเรือโบราณจากปลายศตวรรษที่ สิบสี่ ก่อนคริสตศักราช ตอนแรกเขาค้นพบวัตถุบางอย่าง และอธิบายว่ามันเป็นเหมือนบิสเกตโลหะมีหู สิ่งที่น่าสนใจคือ ผู้เชี่ยวชาญระบุในภายหลังว่าเป็นแท่งโลหะออกไซด์ การค้นพบครั้งนี้ทำให้นักโบราณคดีตื่นเต้น พวกเขาได้ส่งทีมไปตรวจสอบซากเรือเพิ่มเติม ในทศวรรษถัดมามีการสำรวจเกิดขึ้น สิบเอ็ด ครั้ง โดยการสำรวจแต่ละครั้งใช้เวลามากกว่า หนึ่ง เดือน นักดำน้ำดำน้ำมากกว่า สองหมื่นสองพัน ครั้งในช่วงเวลานี้ พวกเขาค้นพบคอลเลกชันสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจจากยุคสำริดตอนปลายด้วย ตัวของเรือมีความยาวประมาณ สิบ เมตร เส้นทางเดินเรือที่เป็นไปได้มากที่สุดคือจากไซปรัสหรือซีเรียไปยังกรีซ ภารกิจของมันคือส่งสินค้า ในบรรดาสินค้ามันมีทั้งทองแดงและแท่งโลหะมากมาย เช่นเดียวกับเครื่องประดับทองและเงิน เครื่องมือและสินค้าที่กินได้มากมาย ปัจจุบันคุณสามารถชมสิ่งประดิษฐ์อันน่าทึ่งจากซากเรืออับปางในพิพิธภัณฑ์โบราณคดีใต้น้ำโบดรัม พวกเขาถึงกับบูรณะเรือขึ้นมาใหม่ ในปี สองพันสิบเจ็ด มีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในโปรตุเกส ชายคนหนึ่งค้นพบโครงกระดูกไดโนเสาร์ซอโรพอดที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป เขากำลังทำงานก่อสร้างในสวนหลังบ้านของเขา จากนั้นเขาก็เจอเข้ากับเศษกระดูกฟอสซิล ทีมนักวิจัยได้เข้าไปตรวจสอบ เป็นเรื่องยากที่จะพบกระดูกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่คงสภาพไว้อย่างดีเช่นนี้ พวกเขายังพบกระดูกซี่โครงทั้งหมดที่ยังคงอยู่ในตำแหน่งทางกายวิภาคเดิมอีกด้วย ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของสายพันธุ์ที่อยู่บนโลกเมื่อประมาณร้อยล้านปีก่อน มันอาจมีโครงกระดูกไดโนเสาร์อีกหลายส่วนอยู่ใกล้ๆ ซึ่งหมายความว่าผู้เชี่ยวชาญจะต้องขุดหาต่อไป เมื่อพูดถึงผู้คนที่ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่งในสวนหลังบ้าน เราควรพูดถึงดารินกูยูด้วย สถานที่นี้อยู่ในตุรกี คัปปาโดเกีย มันขึ้นชื่อในเรื่องปล่องนางฟ้าที่โดดเด่น และเนินเขาหลากสีสัน นอกจากนี้ยังมีเมืองที่ซ่อนอยู่ ซึ่งยังคงถูกปกปิดอยู่มานานหลายศตวรรษ โครงสร้างใต้ดินนี้ทอดตัวยาวกว่า แปดสิบห้า เมตรใต้พื้นผิว มีอุโมงค์เขาวงกตที่ซับซ้อนถึง สิบแปด ชั้น มันเป็นเมืองใต้ดินที่มีการขุดค้นอย่างกว้างขวางที่สุดในโลก และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากมาย มันเคยเป็นของเปอร์เซียก่อนเปลี่ยนเป็นของไบเซนไทน์ เมืองนี้เป็นสถานที่หลบภัยสำหรับผู้คนมากถึง สองหมื่น คน โดยเป็นที่พักพิงมาเป็นเวลานาน การค้นพบที่น่าอัศจรรย์นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ชาวบ้านคนหนึ่งบังเอิญได้พบสถานที่ดังกล่าว ขณะตามหาไก่ที่หายไป ในตอนที่เขากำลังรีโนเวทบ้าน ไก่ของเขาได้หายไปในรอยแตกที่เกิดขึ้นจากรีโนเวทบ้าน หลังจากตรวจดูและขุดค้นอย่างละเอียด ชายคนนั้นก็พบกับอุโมงค์ที่ซ่อนอยู่ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะในภายหลังมีการค้นพบทางเข้าที่คล้ายกันมากกว่า หกร้อย ที่ ชาวฮิตไทต์มักได้รับเครดิตว่าเป็นผู้ก่อสร้างชั้นที่มีอายุมากที่สุด ปัจจุบันเชื่อกันว่าชาวฟรีเจียน ซึ่งเป็นเหล่าสถาปนิกผู้มีทักษะดีแห่งยุคเหล็ก มีบทบาทสำคัญในการขยายเมืองใต้ดิน สุดท้ายนั้นมียารักษาโรคธรรมชาติที่เรียกว่าควินิน ซึ่งมาจากเปลือกของต้นซิงโคนา ผู้คนใช้มันเพื่อต่อสู้กับโรคมาลาเรียมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันหกร้อย ตำนานเล่าว่าคนพื้นเมืองอาจเริ่มใช้มันเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำ เรื่องราวบอกว่ามีชายคนหนึ่งเป็นไข้สูงหลงทางอยู่ในป่า เขาต้องดื่มน้ำจากสระน้ำที่รายล้อมไปด้วยต้นควินนาควินนา เขาคิดว่าเขาโดนพิษ แต่น่าประหลาดใจที่เขาอาการดีขึ้น หลังจากนั้นทั้งหมู่บ้านของเขาก็เริ่มใช้เปลือกต้นควินนาควินนา มาลาเรียยังคงเป็นเรื่องใหญ่ในปัจจุบัน ผู้คนพยายามผลิตควินินในห้องทดลอง เพราะมันมีประโยชน์มาก ย้อนกลับไปตอนปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นักวิทยาศาสตร์บางคนค้นพบวิธีการได้รับควินินจากเปลือกซิงโคนา อย่างไรก็ตาม นักเคมีต้องใช้เวลามากกว่า หนึ่งร้อย ปี กว่าจะได้โครงสร้างทางเคมีที่แน่นอนของควินิน นี่ถือเป็นความก้าวหน้าของโลกเคมีเลยล่ะ